การก่อสร้างประภาคารฟาโรสใช้เวลาดำเนินงานถึง สิบสอง ปี และไปแล้วเสร็จเมื่อประมาณ สองร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ในรัชสมัยของปโตเลมีที่สอง ฟิลาเดลฟัส โอรสของปโตเลมีที่หนึ่ง ใช้เงินจำนวนมหาศาลถึง แปดร้อย ตะลันเงิน คิดเป็นงบประมาณหนึ่งในสิบของคลังเงินทั้งหมดของฟาโรห์ ประภาคารฟาโรสสร้างขึ้นจากก้อนหินปูนขาวและหินแกรนิตเป็นส่วนใหญ่ มีความสูงอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบแปด เมตร ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดกว้างยาวด้านละ สามสิบ เมตร และสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลถึง ห้าสิบสี่ กิโลเมตร บนยอดประภาคารมีการติดตั้งแผ่นโลหะขัดเงาขนาดใหญ่หรือกระจกเอาไว้ เพื่อทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน นอกจากนี้ลูกเรือก็ยังสามารถสังเกตเห็นควันไฟจากยอดประภาคารได้จากระยะไกลในตอนกลางวันอีกด้วย ส่วนในตอนกลางคืน เปลวไฟที่ลุกไหม้บนยอดประภาคารก็จะส่องสว่างราวกับดวงดาวนำทางในความมืดมิด